ครับมาดูกันนะฮะเครื่องมือใหม่นะฮะ นี่เอาออกมาใช้แล้วแหละ นะฮะเปิดยังไงเนี่ยนะฮะ อ๋อ นี่นะฮะ ก็มี หลากหลายเบอร์ให้เลือกนะครับ ตู้นี้ผมว่าไม่ต่ำกว่า180,000 20,000 กว่า
24,000
ใช่ไหมฮะ โอ้โหมีหลายชั้นกันเลยทีเดียว
ไม่บอก
เยี่ย ครบทุกบล็อกทุกเบอร์
นั่น
ไล่ตั้งแต่เบอร์ 8ยันเบอร์48 ไม่มี
ดีไหมคะนี่ โอ้ย แน่นอนแน่นอน
นะฮะ
แต่กูดูหัวบล็อกแล้วมันไม่น่าจะ
ไม่น่าจะทน
ทน
ไม่น่าจะ work
ไม่น่าด้วยขอบมันเออมันบาง
ใช่ เรียบร้อย
บางเกิน ไม่น่าจะทนมือทน
ถ้า เจองานหนักๆเองนี่
ร้อนเท่าไหร่ดู นี่เป็นไง
ใช่ไหม
ใช่
เรียบร้อย
เรียบร้อยนี่
ถ้าซื้อเงี้ยซื้อบล็อกชุดดีกว่า
เนี่ยมันทำไมมันบางอ่ะ
ใช่ ดูเนื้อมันก็รู้แล้วเนื้อเล็กกัน
เนื้อเหล็กมันไม่เก่ง
เนื้อเล็กมันไม่ใช่แล้ว
แต่ก็โอเคอยู่
แต่ประแจถามว่า แจได้อยู่
เออเจอได้
เน้นครบไงเน้นครบอุ้ยไล่แต่เบอร์4เลยนะฮะ
เน้นกู นั่นแหละจะทำให้
4 4.5 5
อันนั้นแหละจะทำให้หัวหลุด
แล้วไอ้ตรงนี้เนาะนี่ว่าแค่นี้มันจะอยู่อะไรแบบ
เอาไว้ขันหัวตู้
เออเอาไอ้ตัวนี้แหละ
ก็ไม่ได้ว่าเขาแหละฮะก็โอเคของเขาดีอยู่ของเขาดีอยู่
เออเอาดีแล้วนี่แหละ
เฮ้ย
ครบเลย
นี่ครบนี่จำปงจำปา
ถอดได้ไหมวะ
เครื่องมือพิเศษเยอะ
มองยาว
ได้ไหม
ไม่ได้
เอา
เฉีย
ไอตัว
ตรงนี้
เครื่องมือพิเศษเยอะเหลือเกินนะฮะ
จะมีใส่ด้าม
เอาเลยแกเครื่องสูบสั่งมาเลยกัน
นี่ไงพี่ใส่ได้
โอ้โหมีทุกชนิด
อุ้ยไม่ได้เว้ยเฉียอุ้ยเกือบไป
ได้ถอดนะ
มีทุกชนิดนะมีทุกชนิด
นั่น
เครื่องมือพิเศษนี่เลย
นี่ก็มีพวกเหลี่ยมมีงบ
บล็อกหัวจะวางยังมีเลย
พี่
โอ้ดีดีดีอีกชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง เย้โน่นี่ ชั้น hammer
นี่
นี่
เสีย
เนี่ยเอาไว้ตีสายไฟ
ตีมือมึงไงเหี้ยเดี๋ยวจะลอยของกูมา
บ้านี่จะลอยได้ไงหรอมาดูของเขาดิ นี่ใช่ที่เปี้ยเลยเนาะสบายเลยเนาะ
โอ้ อันนี้มีหลายชั้นมีหลายชั้น
เอาสามเหรอ
โอ้ยอันนี้ไม่เกี่ยวไม่มี
ลิ้นชักเปล่าลิ้นชักเปล่าลิ้นชักเปล่าถามช่อง
ชั้นเปล่าชั้นเปล่า
ช่างเปล่า
เดี๋ยวเอารถแค่ออก
โอเคนะฮะ
ถอยรถแข่งนิดนึง
เจ๋วเกิน
เอารถคันยาวออกถอยรถแข่งนิดนึง
อันไหน
นู่นน่ะโมบายน่ะ
เจ๋ว